ครับ หลักการสักเส้นลายมือนะครับ ของทางสำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนั้น ก่อนอื่นเลยเมื่อลูกค้านัดหมายแล้วนะครับก็จะมาที่สำนักงานของเราแล้วก็ ผมก็จะวิเคราะห์มือของแต่ละคนก่อนเพราะว่าพื้นฐานดวงพื้นฐานมือของแต่ละคนนั้นมีมาไม่เท่ากันแล้วก็ผมก็จะมาสเก็ตลงใน โน้ตของผมตรงนี้นะครับว่าบุคคลคนนั้นมีเส้นวาสนาอย่างไรบางคนเส้นวาสนาไม่มีเลย นะครับชีวิตลำบากเหนื่อยนะครับก็ดูซิว่าเขามีเส้นวาสนาอย่างไรบางคนเส้นวาสนาเขาชัดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปสักให้มันชัดขึ้นไปอีกหรอกนะครับเขาอาจจะมีเส้นวาสนาที่สวยเส้นอาทิตย์ที่สวยแต่เส้นความรักเขาไม่ค่อยดีเราก็อาจจะไปเน้นตรงนั้นก็ได้ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าพื้นฐานของแต่ละคนต่างกันเราจะต้องทำการวิเคราะห์ผมเองก็จะต้องทำการวิเคราะห์ก่อนว่า คนคนนี้เราต้องสักหรือว่าเติมเส้นไหนเข้าไปเพื่อให้เขาเฮงให้เขาปังมากยิ่งขึ้น สำคัญนะครับคุณเคยสังเกตไหมว่ามือของคนเราเนี่ยนำพามาซึ่งความสำเร็จและความล้มเหลวให้เรามามากต่อมากนะครับ สิ่งที่เราคิดขึ้นเกิดจากจิตใจเกิดจากความคิดสั่งการไปที่มือมือเรานี่แหละเป็นมือที่คอยปฏิบัติ ฉะนั้นถ้าเราสักลายมือของเราเพื่อเหนี่ยวนำพลังงานหรือเส้นที่ดีเข้ามาสู่มือเราผมก็เชื่อว่ามันก็จะต้องดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราผ่านจากมือของเรานี่แหละที่ต่างประเทศเขามีสักลายมือกันมานานแล้วครับแล้วก็เอ่อเราสักกันอยู่บนพื้นฐานของเอ่อการออกแบบเส้นลายมือให้สวยส่วนเรื่องการกระทำของคนนั้นเราก็ต้อง เอ่อมีความมานะมีความพยายามอยู่แล้วไม่ใช่ว่าสักมือไปแล้วสักเส้นลายมือไปแล้วเป็นนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆความสำเร็จมันก็ไม่เกิดนะครับแต่การสักเส้นลายมือนั้น ตามแบบฉบับของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยที่สำนักมังกรทองเราจะเน้นนะครับดูซิว่าบุคคลคนนั้นพื้นฐานมือเขาเป็นอย่างไรเราจะเติมหรือสักอะไรเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันเหนี่ยวนำพลังงานที่ดีเข้ามาอย่างน้อยที่สุดผมบอกไปเลยว่าความสำเร็จในชีวิตคนเราก็เกิดขึ้นจากสองมือของเรานี่แหละเส้นหลักๆบางทีไม่ค่อยเปลี่ยนแต่เส้นจรเส้นเล็กๆเส้นที่บอกความหมายยิบย่อยเปลี่ยนเส้นพวกนี้เราให้ความสำคัญมากเพราะว่ามันจะบอกถึงเหตุการณ์สำคัญช่วงใกล้ๆฉะนั้นการสักลายมือนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ขอให้ทุกท่านที่มาใช้บริการของสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่านโชคดีสวัสดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล